สวัสดีครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Cookie Run Oven Break นะครับ ก็ในวันนี้นะครับก็จะมารีวิวอัปเดตใหม่นะครับ ใน patch กลางเดือนกันยายนนะครับอ่าวันนี้วันศุกร์ที่ สิบสอง นะครับ กันยายนนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าอัปเดตใน patch อ่ากลางเดือนนี้เนี่ยมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับอ่าอย่างแรกเลยก็คือ คุกกี้ตัวใหม่นะครับ อ่าคุกกี้ตัวใหม่ในรอบนี้นะครับ ชื่อว่ารส อ่ารสพีชขาวนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปปลดล็อกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นก่อนเนาะนะครับ แล้วก็เพจของอ่ารสพีชขาวนะครับก็คือ อ่าซาลาเปากระต่ายนะครับ ซึ่ง ชื่อชื่อคุกกี้เนี่ยจะจะคล้ายๆแบบจะเรียกเหมือน <laughs> หรือคล้ายดีครับ ก็จะเหมือนกับคุกกี้รสพีชนะครับ อันนี้จะเป็นรสพีชเฉยๆเนาะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ย ก็คือเหมือนเติมคำว่าขาวเข้าไปเนาะ ก็เป็นพีชขาวนะครับ ส่วน ชื่อเพชรนะครับ เพชรสัตว์เลี้ยง ซึ่งถ้าเป็นของรสพีชเนี่ย ก็จะเป็นซาลาเปาแพนด้าเนาะนะครับ แต่เพชรของพีชขาวเนี่ยก็คือ อ่าซาลาเปาเป็นซาลาเปากระต่ายนะครับ อ่า ประมาณนี้ ก็คือจากแพนด้าเป็นกระต่าย <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันเนาะ อ่ะ เช่นเคยเนาะ ก็จะมีกิจกรรม mission คุกกี้นะครับ แล้วก็ mission สมบัติ อ่า mission สมบัติในรอบนี้นะครับ เป็น อ่า สมบัติ ปริศนาเมล็ดลูกพีชสดนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมรับก่อน อ่ะ ก็จะมีสอง mission เนาะนะครับ โอเค ตรงนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรละ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู season special นะครับ ก็ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย ในการหากล่องนะครับ ก็คือเป็นกิจกรรม อันนี้เลยครับ ก็คือเหมือนเราให้ส่งซาลาเปานะครับ แล้วก็จะมีสมุดความในใจเนี่ยครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด หกสิบ อ่า หกสิบคุกกี้นะครับ ก็คือหกสิบตัว อ่า ถ้าเราสะสมครบ หกสิบ อ่า หกสิบเนี่ย เราก็จะได้กล่องสุ่มมา ยี่สิบ อันนะครับ อ่า ประมาณนี้ อ่ะ นอกนั้นก็น่าจะไม่มีอะไรเนาะ โอเค อ่ะ ไปแบบรวดเร็วนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรารับของรางวัลก่อนเนาะ อันนี้เป็นตาประทับ อีเวนต์ศึกศาสตราวุธ แห่งจอมทัพไร้เทียมทานนะครับ อันนี้น่าจะเป็น chapter หนึ่ง อ่า เป็น chapter หนึ่งนะครับ ผมได้ไป top หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดสี่เก้าเจ็ด อ่า อันนี้ก็จะเป็นรางวัล chapter หนึ่งเหมือนกันนะฮะ อ่า ฉายานะครับ การปรากฏตัวของมังกรดำนะครับ อันนี้ต้องขึ้น top สิบ ใน chapter หนึ่งนะฮะ อ่า โอเค ยังไม่ใช้นะ เพราะว่าถ้าผมใช้ฉายาตอนนี้เดี๋ยวผมจะทำกิจกรรมนี้ไม่ได้ครับ ที่เป็นกิจกรรมกล่องสุ่มครับ นี่อันนี้ เพราะว่า <laughs> ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะทำตรงนี้ไม่ผ่านเนาะ ถ้าเราไม่ใช้ฉายานี้นะฮะ อ่ะ โอเค อันนี้ผมยังไม่รับนะ อ่า รางวัลแชมเปี้ยนลีกซีซั่นผู้กล้าหาญซีซั่นที่แล้วเนาะนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูโหมดกันก่อนเนาะ อ่า Breakout ก็คงน่าจะไม่มีอะไรเนาะ ก็ด่านก็ยังคงก็คือเป็นด่านใหม่ที่เพิ่มมาตั้งแต่ patch ปลายเดือนที่แล้วเนาะ ก็คือตำนานแห่งยุทธภพที่กำลังเริ่มขึ้นนะฮะ อ่า ส่วน cookie challenge อ๋อ สิ้นสุด อ่า สิ้นสุดกิจกรรมคุกกี้พยาวานนะครับ อ่า เดี๋ยวก่อนรับนะฮะ ผมขอดูร้านค้าศูนย์อัญมณีนิดนึงอ๋อ เหลือสองวันกับอีกสิบชั่วโมง ก็คือปกติของรางวัลในศูนย์อัญมณีเนี่ย จะ reset ทุกวัน ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะทุกวันอาทิตย์ ทุกวันอาทิตย์ตอนสี่ทุ่มนะครับ ก็คือผมจะเก็บอัญมณีไอ้ส่วนเกินเนี่ย ผมจะเก็บเอาไว้รอแลกของรางวัลเซตใหม่ที่ขึ้นขึ้นรอบหน้าครับ ก็คือวันอาทิตย์สี่ทุ่มเนี่ยนะครับ แต่ก็ทันเนาะ เพราะว่าหายไปในอีกสองชั่วโมงสิบห้า เอ้ย สองวันกับอีกสิบห้าชั่วโมง ณ เวลาที่ผมถ่ายคลิปนี้นะ อ่า แล้วก็ของรางวัลเนี่ยจะ reset ในอีกสอง สองวันกับอีกสิบชั่วโมง โอเคทันนะฮะ อ่า ทันอยู่ ก็คือหลังสี่ทุ่มปุ๊บผมแลกเลย อันที่เป็นเกินเพราะว่าเดี๋ยวหายนะฮะ มันเสียดายด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมรับเลยเหมือนอัญมณีสีรุ้งนี่เหมือนจะเกินมาด้วยปะ อ๋อ เกินมาด้วยนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บเอาไว้รอแลกของวันใน อ่า รอบหน้าครับ รอวันอาทิตย์หลังสี่ทุ่ม อ่ะ สำหรับอีเวนต์ศึกษาตาวุธนะครับ อ่ะเดี๋ยวข้ามไปก่อนเนาะเดี๋ยวเอาไว้อ่าช่วงท้ายนะครับ สำหรับโหมดสนามแข่งก็ยังคงเป็นด่านเดิมเนาะด่านน่าจะเปลี่ยนทุกๆอ่าน่าจะเปลี่ยนทุกๆหนึ่งเดือนนะฮะ อันนี้ก็ยังเป็นด่านเดิมนะครับด่านที่หนึ่งเป็น สวงสวรรค์แสนสงบ อ่าวิหารผู้พิทักษ์แห่งเยลดูซ่าแล้วก็ วันที่นายอำเภอเยี่ยมเยียนหมู่บ้านยักษ์กวานะครับอันนี้ด่านเดิมนะ น่าจะเปลี่ยนอีกทีแพทปลายเดือนนะครับ อ่าวิ่ง Go Stop อันนี้ก็เพิ่มมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วปะถ้าถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะหมวดนี้ อ่าแล้วก็แชมเปี้ยนลีกอันนี้ก็ขึ้นซีซั่นใหม่แล้วนะเป็นผู้กล้าหาญซีซั่นที่สี่นะครับ อ่ะประมาณนี้ โอเค แล้วก็นี่ครับเหมืองสายลุงกลับมาแล้วเนาะ อ่าอันนี้ผมมีกุญแจอยู่ นะครับ อันนี้ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเล่นเหมืองสายลุงก่อนเนาะ เดี๋ยวผมเปิดเสียงเพลงก่อน เก็บลูกบาศก์ครับเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้ทำคลิปสุ่ม skin เนาะ นะฮะ อ๋อพาตัวใหญ่ไปนิดนึงอ่ะไม่เป็นไร อ่ะเรียบร้อยนะครับ โอเคน่าจะไม่มีอะไรละอ่ะเดี๋ยวเราไปที่ตัวคุกกี้นะครับ เพื่อปลดล็อก อ่ะรสพีชขาวกับซาลาเปากระต่ายนะครับอ่าในการปลดล็อกนะครับจะต้องมีดาวลูกกวาด หกพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด อันนะครับอ่าแต่ถ้าอันนี้อ่ะโอ้ย <laughs> ลิ้นพันขออภัยก็คือใช้ หกพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ในการปลดล็อกนะครับแต่ถ้า อ่าใครที่แตะอ่าใครที่ดาวลูกกวาดไม่ถึงเนี่ยก็คือมีสองวิธีเนาะก็คือใช้ตั๋วปลดล็อกฟรีกับใช้ตั๋ว เปลี่ยนที่นะครับก็คือสลับตำแหน่งนะครับ อ่ะโอเคนะครับรับเรียบร้อยละอ่ะเดี๋ยวเราก็เปิดจากหีบทองด้วยนะเพื่อหาตัวเพิ่ม ในการอัปเกรด อ่ะผมเปิดหมดละ อ่าที่เปิดจากหีบทองมาเมื่อกี้ได้เวล เวลสี่นะครับ ส่วนเพชร อ่าเพชรได้เวลสามนะครับอ่ะเดี๋ยวอัปเกรดเลย อันนี้ผมใช้ potion ไปเลยแล้วกัน เวล up นะครับสี่ร้อยหนึ่งนะครับ ตอนนี้สูงสุดก็ณ patch ปัจจุบันนะก็คือสี่ร้อยสิบห้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปอัปเกรดคุกกี้นะครับ อ่าฉายานะครับเขี้ยวพิษแห่งลัทธิมารดำนะครับ อ่ะเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราไปอัพ อ่า candy นะครับ อ่ะเรียบร้อยนะครับ อ่าสำหรับพร อ่าเดี๋ยวซุ่มก่อนนะฮะ โอเคทีเดียวได้เลยครับ <laughs> เอาพรนี้มาก่อนสำหรับเพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมด อ่ะเรียบร้อยเนาะกับการอัปเกรดทั้งคุกกี้ อ่าทั้งเพชรนะครับเพชรสัตว์เลี้ยงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นโหมด โอเคได้กล่องสุ่มเพิ่มนะครับจากการใช้เหรียญ ได้มาสิบอัน มาเปิดสักหน่อยครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไป อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปโหมดศึกษาตาวุธนะครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นคุกกี้ตัวใหม่ก่อนเนาะ สำหรับตัว อ่าพีชขาว นะครับ แล้วก็สมบัติ <coughs> สมบัติผมถอดออกให้หมดเลย อ่าด่านที่ผมจะเล่นเป็น เอานี้ละครับด่านที่สาม อ่าวันที่นายอำเภอเยี่ยมเยียนหมู่บ้านนะฮะ อ่าวิธีเล่นก็ประมาณนี้เนาะ ก็คือเหมือนให้เรากระโดด ปลาเขาเรียกใบมีดปะ อ่าวิธีเล่นสำอ่าวิธีเล่นพีชขาวก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นความสามารถเพชรนะครับเมื่อสักครู่ อ่าช่วงที่แสดงความสามารถเนี่ยเราสามารถกระโดดหลายสเต็ปได้นะครับ ช่วงที่เข้าอ่าเข้าความสามารถนะครับ อ่ะเดี๋ยวอีกสักรอบหนึ่งเนาะ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถของคุกกี้รสพีชขาวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านความสามารถอีกรอบหนึ่งเนาะ อ่าตัวคุกกี้นะครับ ใช้ความสามารถอ่าทุกๆ ยี่สิบเก้าจุดสอง วินะครับ เยลลี่ใบพีชนะครับ หนึ่งแสนแปดพัน คะแนนนะครับ แต่ถ้าเรามาอ่านตรงนี้เนาะความสามารถของพีชขาวนะครับมือสังหารไม้ไผ่จะปรากฏตัว ทุกเวลาที่กำหนดนะครับ หากกระโดดแล้วกดปุ่มสไลด์จะสามารถขว้างมีดบินได้นะครับมีดบินที่ลอยไป ไปจะกลับมาอีกครั้งซึ่งจะโจมโจมตีได้อีกขณะที่กลับมานะครับ ทุกครั้งที่กำจัดมือสังหารอ๋อเขาเรียกมือ มือสังหารไม้ไผ่เนาะที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ จะผลิตเยลลี่ใบพีชนะครับ อ่า นี่ความสามารถ อ่าสำหรับเพชร ตัวซาลาเปากระต่ายนะครับ ใช้ความสามารถทุกๆ ยี่สิบสองจุดหก วิ เยลลี่ อ่า คะแนนเยลลี่ซาลาเปากระต่าย หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นคะแนน อ่า เยล คะแนนเยลลี่ซาลาเปากระต่ายยักษ์ สามล้านเจ็ดแสนคะแนน แล้วก็พลังชีวิตลดช้าลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขณะได้รับเอฟเฟกต์ ซาลาเปากระต่ายยักษ์นะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปที่โหมด อ่า โหมดนี้นะครับ ศึกษาตาวุธ ใน chapter สอง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเล่นกันสักตาหนึ่งนะครับ สำหรับโหมดนี้ อ่า เราต้องไปพบกับคุกกี้รสพีชนะครับ อ่า สมบัติ อ่ะ เราตามนี้ไปแล้วกันครับ โอเค เริ่ม โอเค พบคุกกี้รสพีชละ โอเค สิบเจ็ด mission นี่ผ่านเลยปะ เดี๋ยวผมกดออกเลยนะ อ่ะ โอเค ผ่านเลยครับ ก็เข้าสู่ระดับสอง ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ก็เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยอ่าไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะปลดล็อกโหมดยากนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ก็ไม่มีแล้วเนาะสำหรับกิจกรรมศึกศาสตราวุธ อ่า แห่งจอมทัพไร้เทียมทานใน chapter สองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู skin นะครับ ที่เราจะมาสุ่มในเดือนนี้เนาะ ในเดือนกันยายนนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด อ่า อ๋อ มีสอง skin นะครับ มีพีชขาวกับรสพีชนะครับ แล้วก็ จาก patch ที่แล้วนะครับ ก็คือ patch ปลายเดือนปลายเดือนที่แล้วนะครับ ก็คือเจ้าลัทธิมารดำนะครับ ก็ล้วนแล้วเป็น super epic ล้วนเลยครับ ก็คือไม่มี epic เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้นะครับสำหรับคลิปสุ่ม skin เดี๋ยวผมขอปิดนี้ก่อนเนาะ อ่าสำหรับคลิปสุ่ม skin ในเดือนกันยายนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลงเร็วๆนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่ม อ่าสาม skin นี้นะครับ ทั้ง อ่าพีชขาวแล้วก็พีชแล้วก็ อ่า เจ้าลัทธิมารดำนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสุ่มหาสาม skin นี้นะครับ ในคลิปสุ่ม skin เดือนกันยายนนะครับ ก็ รอติดตามชมกันได้นะครับ โอเค อ่ะ โดยรวมก็ น่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะสำหรับ อัปเดตใน วันนี้นะครับ วันที่ สิบสอง กันยายนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปอีกทีนึงนะครับสำหรับอัปเดตที่เพิ่มเข้ามาในวันนี้นะครับ ก็อย่างแรกเลยก็คือคุกกี้ตัวใหม่นะครับ ชื่อว่า รสพีชขาวนะครับ แล้วก็เพชรชื่อว่าซาลาเปากระต่ายนะครับ โอเค สมบัตินี่อันนี้ไม่มีอยู่แล้วเนาะ ปกติสมบัติใหม่จะ อ่ามาเดือนละชิ้นนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็รวมถึง ศึกศาสตราวุธแห่งจอมทัพไร้เทียมเทียมทานนะครับ ก็เปิด chapter สองแล้วนะครับ อ่าแล้วก็กิจกรรมเหมืองสายรุ้งปริศนาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับ โอเค อ่ะ ถ้าเป็นประชันกิลก็น่าจะ ไม่มีอะไรอยู่แล้วเนาะ ก็เป็นซีซั่นเดิมนะครับ สำหรับประชันกิล อ่ะโอเคคร่าวๆก็น่าจะไม่มีอะไรละสำหรับอ่าอัปเดตในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝาก กดไลค์นะครับแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยละกันเนาะในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้นะครับสำหรับคลิปสุ่ม skin ในเดือนกันยายนเนาะนะครับอ่ะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ